And heading straight into fight number 6 here this evening at Super Champ. This fight will be fought at 62 kilograms between Argentina and Thailand. Our first fighter here is from the blue corner. He is 26 years of age, 171 centimeters tall, with a record of 39 fights with 26 wins. Please put your hands together for Luca Lassalle from Argentina. และนักมวยมุมแดงครับ นักมวยจากจังหวัดสงขลาครับอายุ 33 ปีครับ สูง 170 เซนติเมตรประสบการณ์มากมายครับชกมาแล้วถึง 85 ไฟต์ชนะ 65 และเสมอ 2 ครั้งนะพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้เพชรทวี ส.กิติชัย from Thailand และกรรมการของคู่นี้ครับคุณธนาชัยจำนง
เดินทางมาถึงคู่เอกร่วมวันนี้ครับ พิกัดน้ำหนัก 62 กิโลกรัม เพชรทวี ส.กิตติชัยวันนี้พบกับลูก้า ลาซาเล่จากอาร์เจนตินา
เป็นคู่ที่ 6 แล้วครับ พงษ์ธนวัฒน์เชื้อขำครับชื่อจริงของเพชรทวี ส.กิติชัย นักสู้จากนาทวีสงขลาครับรายนี้ 33 นะครับ170เซนติเมตร85 ชนะ 65 ครับ นี่ฟิตซ้อมอยู่กับดาราเอกครับดาราเอกก็ลุ้นอยู่หน้าจอช่อง8ครับ ดาราเอกบอกว่าอยากจะกลับมาขอแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งครับคุณมารุตครับ
ก็กลับมาได้เสมอนะครับส่วนมุมน้ำเงินนะครับจากอาร์เจนตินาครับลูก้า ลาซาเล่ครับวัย 26 ปีสูง 171 เซนติเมตร 39 ครั้งชนะ 26 แพ้ 13 จากบลูมวยไทยครับ
ติดตามครับคู่นี้ นี่หายจากเวทีไปนานพอสมควรครับดาราเอกครับ ทางด้านเพชรทวีนะครับ ฟิตซ้อมอยู่กับดาราเอกก็เป็นเพื่อนกันแหละครับว่ากันง่ายๆ
เอาละครับยกแรกครับ62กิโลกรัมครับ คู่เอกร่วมวันนี้ นี่ดีกรีเขาเป็นแชมป์มวยไทยของอาร์เจนตินาด้วยนะครับสำหรับลูก้า ลาสเล่
ธนาชัยจำนงครับบนเวทีเอาละครับเดี๋ยวดูครับ เสือจะไว้ลายเสือหรือเปล่าครับ ต้องระวังครับ ต้นนี่คู่ต่อสู้นี่กำปั้นหนักอยู่แล้วครับ ลูก้าอาร์เจนตินา สับล่างก่อนเลยครับทางด้านของเพชรทวี อ้าวแล้วครับ ปวดพับนอกเลยครับ ทำลายหลักฐานด้านล่างก่อนครับ ฐานล่างมั่นคงหรือไม่
โอ้วันนี้ไม่ได้มาเล่นๆเลยครับเพชรทวีครับ ดูแววตาครับ ดุจริงๆครับ
แต่ต้องดูสภาพร่างกายครับทีต่อทีโดนต่อโดนครับ ที่นี่3ยกครับไม่มีเกมการพนันครับอาวุธล้วนๆนะครับ ไม่มีหน้าเสือไม่มีลูกกระตุก ไม่มี5 4 3 2ครับว่ากันด้วยศาสตร์เอ้ย ปลดล็อกได้เลยครับ เสือยังไว้ลายอยู่ครับเอาแล้วครับ ยังไงก็ต้องถึงนับ8แล้วครับ ลูก้าโดนไปแล้วครับ
โอ้โหกดขวาเต็มๆครับ เดินเข้ามาแล้วครับ
ถือว่ายังคมยังแม่นอยู่นะครับ นี่ครับแผนของเขาก็คือสับล่างให้พะวงนะครับ นี่ครับสับล่างให้พะวงพอหน้าเปิดนี้ใส่กำปั้นเลยครับ ครับสับอีกแล้ว สับอีกแล้วครับ อ้าวครับเร่งเลยครับเพชรทวี ต้องระวังนะครับ ลูก้าก็ไม่ธรรมดาครับพลังกำปั้น
ยกกาดสูงกันไว้เลยครับลูก้าครับเจอไปแล้วหนึ่งนับโอ้โหเพชรทวีครับ
จะเล่นการคอคืนครับลูก้า
ใส่แต่ละลูกนี่แรงๆทั้งนั้นครับเพชรทวี หันล่างเลยครับ ตานี่มองจ้องเขม็งเลยครับ เข้ามาโอ้โหต่อยลำตัว
<laughs> มีเวลาหันมาดูพี่เลี้ยงมุมน้ำเงินหน่อยครับคนฝึกสอนนี่3แผลนะครับ พลาสเตอร์ยังเต็มหน้าอยู่เลยครับ ครับเตะหงายท้องไหมครับ ดูกองเชียร์หลังมุมน้ำเงินครับ เดี๋ยวกล้องมีโอกาสแพลนมาให้หน่อยครับจะได้เห็นบรรยากาศคนสอนเป็นยังไงครับหลังมุมน้ำเงิน
เจอไปแล้วนับหนึ่งเลยครับลูก้า โอ้โหเหวี่ยงขวาลูกนี้ไม่ถึง ดันเข้ามาครับวางแข้งขวา เอาเตะหลุดครับเจอกำปั้นของเพชรทวีเข้าไปอีก
โอ้ยเกือบไปครับ ท่านน็อกไปนี่แอนตาซินมอบเลยนะครับก้านคอครับเมื่อสักครู่ โอ้โหเอาครับนับ8อีกครั้งหนึ่งครับ แม่เสือก็ยังย่อมเป็นเสืออยู่ดีครับลีละอ้าวครับระฆังมาพอดีครับ พักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ยกแรกกดไป2นับแล้วนะครับเพชรทวี ส.กิตติชัยครับหมัด1แล้วก็ก้านคอ1ครับ โอ้โหลูกาลาซาเล่ครับโดนไปจนมึนเลยครับไปดูภาพช้ากันเลย
นี่ครับดูจังหวะสับล่างให้ลูก้าพะวงนะครับ ออกไปสับขาสับขาครับพอได้จังหวะนะครับดูครับ กดหน้ากดลำตัวครับ จิ้มโอ้โหดอกนี้จังหวะดึงแม่ธนาชัยพยายามจะเซฟศีรษะครับ สุดสวยจริงๆครับพลังกำปั้นของเพชรทวี ปังเข้าไปครับโอ้โหดูครับเต็มเต็มกำปั้นครับนี่เป็นนับแรกครับคุณมารุตครับ
และดูนับที่2ครับ จังหวะรุกไล่เข้าไปครับ ลูกนี้ปัดขาล้มลงไป ไม่ซ้ำนะครับ
ดูดีๆครับจังหวะเตะนะครับขึ้นก้านคอครับดูดีๆครับช็อตนี้ ฟับเข้าไปครับโอ้โห ว่าถ้านินหลับลงไปนี่รับ 10,000 บาทจากแอนตาซินเลยครับถือว่าเป็นก้านคอครับเลยหัวไหล่เข้าไปนะป้องเข้าไปครับ โอ้โชคดีต้องขอบคุณเชือกเส้นที่2ครับช่วยพยุงเอาไว้นะครับ แม่ถ้าอยู่กลางเวทีนี่เผลอๆหลับขาแข้งเลยครับโอ้โหดูครับ ตากล้องแสนสนบีบมาแคบๆครับ เต็มข้อเลยนะครับ
เชื่อว่านี่ดวงดาวน่าจะยังวิบวับวิบวับอยู่นะครับสำหรับลูก้าลาซาเล่ครับ ไปดูกันต่อเลยครับยกที่2ครับ
นักสู้จากนาทวีสงขลาครับรายนี้ ชื่อเพชรทวี ส.กิตติชัยครับ เพื่อนรักของดาราเอกครับเอาครับ ดาราเอกคงจะคันมือคันไม้คันแข้งอยากจะกลับมาแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งครับ รอเวลาครับแฟนๆครับ ถือว่าเป็นอีกนักมวยคนหนึ่งครับสร้างความสุขให้แฟนๆทางช่อง8นะครับดาราเอก บนเวทีว่ากันต่อคุณมารุตครับแหมลูกาก็สู้เลยนะครับ เจอไป2นับครับยกที่ผ่านมากำปั้น1ก้านคอ1ครับ
กะอยากจะกดเปรี้ยงเดียวเหมือนกันนะครับลูก้าลาซาเล่ครับแต่ว่าจังหวะมันยังไม่ให้ หันข้างล่างเหมือนกันครับลูก้า โอ้โหเจอหมัดอีกแล้ว
อุ้ยเอาครับ แม่ แสดงว่าเพชรทวี ส.กิติชัยเองก็เข้าใจเกมมวย3ยกนะครับ ปกติ5ยกนี่มาประเภทกว่าเครื่องจะร้อน เข่าในล้วนๆครับสมัยชกมวย นี่ต้องมาปรับสไตล์ครับ ให้ทันสมัยมากขึ้นให้สนุกมากขึ้นครับ
รอดึงเลยครับรอดึงรอสวนครับเพชรทวี ลูก้าตอนนี้เริ่มกล้าที่จะออกอาวุธมากขึ้นเลยครับ
แล้วออกเนื้อครับเพชรทวีไม่พร่ำเพรื่อครับแม่สายดีดเกือบก้านคออีกแล้ว รัดกลุ่มเลยครับชกแบบรัดกลุ่มนะครับ จิ้มหน้าขึ้นบน
มีใบหน้าสลับลำตัวครับเพชรทวี ส.กิตติชัย เฉียวหน้าไปลูกหนึ่งครับ ยังใช้ซ้ายคลำนะครับทางด้านของลูก้า
ก็เพื่อจะตัดจังหวะทำลายจังหวะของลูก้านะครับ แม่ดูเขี่ยขาหน้าครับ น่าจะมีอะไรเป็นทีเด็ดอีกสักช็อตหนึ่งครับดูแล้ว กำลังใช้สมองอยู่ครับเพชรทวี โยกขยับออกไม่ออกออกไม่ออกครับ จิ้มหมัด จับต้นขาอีกแล้วครับแม่ สับเอาหน้าแข้งสับเลยนะครับไม่เอาหลังเท้าแล้วครับ
รอจังหวะครับโอ้ลูกนี้เตะหลุดครับโดนอีกไหม ทิ้งตัวลงไปก่อนครับ หันไปดูพี่เลี้ยงนิดนึง ลูกนี้ครับดึงหลบทันครับลาซาเล่
แม่แกก็สู้ครับลูก้าครับ โอ้ยดูเพชรทวีครับดึงแล้วสับดึงแล้วต่อยครับนี่ครับ เน้นๆขึ้นบนลงล่างมาเป็นชุดครับแม่ ลูก้าก็กะสวนทีเดียวเหมือนกันครับ
ยังไม่โดนนะครับ ผ่านยกที่2ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่ง ผ่านมาแล้ว2ยกนะครับยังยืนอยู่ได้นะครับสำหรับลูก้าลาซาเล่ครับ เจอทางด้านของเพชรทวี ส.กิติชัยนี่บทหนักๆโอ้โห นับถือหัวจิตหัวใจจริงๆครับ
ก็สมราคาครับมาเวทีแห่งนี้ เวทีของเกมการต่อสู้นะครับ พยายามจะฟันต้นขาครับเพชรทวี เตะเพื่อให้คู่ต่อสู้นั้นเคลื่อนกลายลำบากนะครับ นี่ครับเขี่ยขาหน้าครับ ลูก้าก็รอจังหวะ2อยู่นะครับกะจะสวนแม่นๆครับแต่ว่ายังไม่โดนครับ นี่ครับจังหวะจิ้มขวา กดลำตัว
ก็ถือว่าดีขึ้นมานะครับ สำหรับยกนี้นะครับลูก้าลาสเล่ วันนี้ผ่านมา5คู่นี้ยังไม่น็อกนะครับแต่ว่าแตกเละเทะเลยครับ ต้องมาดูครับว่าคู่นี้เพชรทวีจะน็อกฟันทางด้านของลูก้าลาสเล่ได้หรือเปล่า
ไปลุ้นบนสังเวียนเลือดครับยกสุดท้ายครับ แฟนๆอยู่กับช่อง8ครับกฎหมายเลข27ครับ 19 นาฬิกาทั้งเสาร์และวันอาทิตย์เราเจอกันครับ ฮาร์ดคอร์วันเสาร์วันอาทิตย์ Muay Thai Super Champ มันๆแบบนี้ครับ กีฬาล้วนๆครับสู้กัน
ยกสุดท้ายครับ ชื่นชมหัวใจนักสู้ของทางด้านของลูก้าลาสเล่เลยครับ กล้าแลกกล้าชนกับทางด้านเพชรทวี ดูจังหวะไล่แขนครับโอ้โหลูกนี้ปรับเพชรทวีล้มลงไป ความแข็งแกร่งยังมีครับ
อยู่ที่ลูก้าแล้วครับจะเดินเกมแบบไหนเท่านั้นเองครับ
ดวลวงในกันครับ โอ้โหสับขาแต่ละทีครับ เสียงดังฟังชัดจริงๆครับ
ตอนนี้อาจจะชาไปแล้วครับต้นขาซ้ายของลูก้า
เสียหลักนิดนึงครับ เดินเข้าไปต่อ ลาซาเล่ เข้ามาใกล้ๆเจอเข่าของทางด้านเพชรทวีครับ
แม่ถ้าวงในนี้ไม่ต้องห่วงครับเพชรทวี ประเภทรับจ้างตีเข่าอยู่แล้วครับสมัยรุ่นแรงๆนะครับ นี่33แล้วแสดงว่าเนื้อตัวสภาพยังเปรี้ยอยู่ครับดูครับ มีก้านคอมีพลังกำปั้นที่รุนแรงครับดูครับนี่ครับ มาแล้วมาเป็นชุดแบบนี้ครับถึงจะถูกต้องครับ ทีเดียวนี่เอาคู่ต่อสู้ไม่อยู่ครับ
แม่จะขึ้นก้านคอเลยครับ
ลูก้าเองก็ยกกาดสูงๆแล้วครับคุณมารุตครับดูครับ นวมนี่แทบบังหน้าบังตาแล้วครับลูก้า
เข้ามาเจอเข่าอีก โอ้โห ยิ่งโดนยิ่งเดินครับทางด้านของลูก้าลาสเล่ครับ
เริ่มจะมั่นใจแล้วครับแม่เริ่มโชว์เลยครับเพชรทวี ถีบหน้าเลยครับ
แห่ชิงเหลี่ยมวงในครับผลักทิ้งลงไปเลย โอ้เข้ามาดักด้วยศอกเลยครับ ไม่ยอมให้ตีด้วย
ดูครับ ใช้ซ้ายขึ้นไปพาดก้านคอเลยครับ โชว์สเต็ปแล้วครับสับเท้าหลอกแล้ว
ปล่อยให้ทางด้านของลาซาเล่เดินเข้ามาแล้วครับตอนนี้
นี่ดูการรัดแขนมัดแขนนะครับ เอาแขนตัวเองอยู่บนคล้องลัดลงมาครับ
ยังไม่ยอมแพ้ครับลาซาเล่ครับหมดยกที่3ก็สวมกอดกันเป็นเพื่อนเลยครับ3ยกครับสนุกจริงๆครับคู่นี้ แม้ว่าจะโดนไป2นับก็ยังสู้จนถึงยกสุดท้ายครับ
ก็พยายามทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับลูก้า ดูภาพช้าๆชัดๆครับ ดูความนิ่งความเก๋าของเพชรทวี ส.กิติชัยครับ นี่ครับเตะ2ชั้นตวัดยกขึ้นไปนะครับ สับล่างให้พะวงก่อนครับ ถีบหน้าครับมอนยันหลักครับแม่ เต็มเต็มเลยครับ นี่ครับซ้ายตวัดขึ้นไปวางบนก้านคอครับ เสือย่อมเป็นเสือครับพบแมทธิวดีน
And after three rounds of Muay Thai action, I give you our winner. Please give it up for the red corner, Thailand เพชรทวี ส.กิตติชัยครับ นี่แหละครับ หายไปนานครับ แต่กลับมาพร้อมความโหดความดุนะครับ และฝีมือนะฮะที่เราเห็นกันบนเวทีแห่งนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าแน่นอนครับสำหรับเพชรทวีครับเหลือเพียงแค่หนึ่งคู่ครับบนเวทีของเรานะฮะในซูเปอร์แชมป์ค่ำคืนนี้ครับทูนิเซียเจอบุรีรัมย์จะมันจะเดือดขนาดไหนรอสักครู่เดียว
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์